ในยามรุ่งอรุณที่แสงทองของพระอาทิตย์สาดส่องผ่านยอดลังกาพฤกษา ณ ดินแดนโพธิสัตว์ พระโมคคัลลานะ พระสาวกเอกของพระพุทธเจ้ากำลังตั้งองค์สมาธิอย่างสงบภายในเขตวิหารเก่าแก่ที่ประดับด้วยพระพุทธรูปทองคำวางประดิษฐานทอดยาว พระอารมณ์เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาและความตั้งใจอันแรงกล้า ดวงตาสุขใส เปล่งประกายแห่งปัญญา เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจค้นพบพลังจิตอันเหนือธรรมชาติ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏจักรแห่งทุกข์ยากลำบาก ด้วยเสียงกระพรวนจากระฆังวัดดังสะท้อน คลอเคล้ากลิ่นธูปหอมที่อบอวลในอากาศเย็น พระโมคคัลลานะตั้งจิตแน่วแน่ภายใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ อันเป็นสัญลักษณ์ของความสงบและการตรัสรู้ เหมือนกับเวลาที่เคลื่อนผ่านสู่เจ็ดภพภูมิ ภูมิแห่งจิตที่ลึกล้ำ ซึ่งซ่อนเร้นด้วยพลังแห่งรันจวนและความจริงอันบริสุทธิ์ พระองค์ทรงรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการสำรวจโลกภายนอก หากแต่เป็นการผจญภัยสู่ภายในจิตวิญญาณลึกสุด สลักเสลาด้วยธรรมะและปาฏิหาริย์ก้าวแรกบนเส้นทางแห่งภพภูมินั้น พระโมคคัลลานะต้องเผชิญหน้ากับโลกมารร้ายแห่งความวุ่นวายและการหมุนเวียนแห่งทุกข์ ท่ามกลางพายุวิญญาณและเสียงร่ำร้องของผู้ที่ไม่รู้ทาง พระองค์ทรงใช้ปัญญาแยบคายและสมาธิอันแน่วแน่ อดทนรับรู้ถึงความเจ็บปวดแห่งสรรพสัตว์ด้วยหัวใจเมตตา ท่ามกลางเสียงเพลงเทวดาและเสียงกระซิบของภูตผีที่กำลังเฝ้าสังเกตการณ์พร้อมด้วยการทดสอบจิตใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ต้องผ่านไปให้ได้ ความรักและความกล้าหาญของพระโมคคัลลานะ ดึงดูดเหล่าเทพรักษ์และทวยเทพให้นำทางและปกป้องในทุกก้าวย่าง เมื่อก้าวผ่านสู่ภพภูมิที่สอง จิตวิญญาณของพระองค์ได้เปิดรับมิติแห่งอารมณ์และปริศนาแห่งกรรมะ การเรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงและวิบากกรรมทำให้พระโมคคัลลานะตระหนักรู้ถึงความลุ่มลึกของคำสอนพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับดับทุกข์และความไม่เที่ยงแท้ ในโลกนี้เขาได้บรรเลงบทเพลงแห่งความสง่างามของโลกฟ้าที่ซึ่งเทพเจ้าและภูตผีสายสว่างร่วมมือกันสร้างสรรค์บรรยากาศแห่งสันติสุข แต่ทว่าภายในยังคงมีความท้าทายอยู่มากมายที่ต้องก้าวข้ามไปเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ในวังวนของความยึดมั่นถือมั่น ยิ่งลึกลงไปในภพภูมิที่สามถึงหกเส้นทางของพระโมคคัลลานะก็ยิ่งเต็มไปด้วยบททดสอบแห่งความอดทนและเมตตาธรรม กลุ่มเทวดาผู้ปกป้องพระธรรมได้เผยปัญญาของพระองค์ด้วยบทสวดและคำสอนที่ให้พระโมคคัลลานะเจริญในทางปัญญาและญาณลึกซึ้ง พระองค์ต้องเผชิญกับภูตผีที่หลอกลวงใจเพื่อล่อลวงให้หลงทาง ทว่าด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญที่ได้สั่งสมมาทำให้พระโมคคัลลานะแยกแยะความจริงจากมายา พร้อมทั้งปลอบโยนและชักชวนผู้หลงทางให้เข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างโดยไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งถือเป็นบทเรียนสำคัญที่เน้นย้ำหลักเมตตาและไม่เบียดเบียนผู้ใดจนกระทั่งมาถึงภพภูมิที่เจ็ดดินแดนแห่งการตระหนักรู้สูงสุด พระโมคคัลลานะได้พบกับแก่นธรรมทางใจที่ส่องสว่างราวกับดวงดาวในความมืดมิด พระองค์ได้บรรลุถึงอภิญญาอันลุ่มลึก สามารถสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงอันไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยพลังจิตอันเหนือธรรมชาติ พระโมคคัลลานะจึงเผยธรรมะให้แก่เหล่าเทพรักษ์ ภูตผีและสรรพชีวิต ทั้งในโลกมนุษย์และโลกเทวา ต่างล้วนได้รับแรงบันดาลใจ และพลังแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ที่ส่งผ่านกาลเวลาอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อจบการเดินทางนี้ พระโมคคัลลานะกลับสู่ถิ่นที่อยู่เคียงข้างพระพุทธองค์ ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตา ราวกับว่าพระองค์ได้กลายเป็นสะพานสำคัญ เชื่อมโยงโลกทั้งเจ็ดภพภูมิสู่ความหลุดพ้น พระอริยสาวกองค์นี้ได้สอนให้เรารู้ว่า การผจญภัยในโลกภายนอก นั้นเป็นเพียงเงาสะท้อนของการทดสอบภายในจิตใจ การเดินทางสู่ภพภูมิไม่ใช่เรื่องของสถานที่ แต่คือการเผชิญหน้ากับทุกข์และความจริงของตนเอง ด้วยความรัก ความกล้าหาญและศรัทธาในพระธรรม ทุกชีวิตล้วนมีศักยภาพที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ และยังคงเดินหน้าต่อไป บนหนทางอันสูงส่งของการตรัสรู้และการช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นกับสุคติอย่างแท้จริง